เราไดม้วนไปใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะไดสะบัดออกให้ดูนะ อันนี้พี่เล็กไดข้างๆนะเดี๋ยวทำให้ดูแค่ช่อเดียวเดี๋ยวเวลาจะเยอะไป ก่อนไดให้หนูใส่จับลอนก่อนนะ จับลอนตัวนี้มันจะช่วยให้ ผมเป็นลอนเร็วขึ้นสำหรับมือใหม่นะ แล้วก็มันไม่มัน ใส่แล้วก็นวดนะคะ นวดนวดให้ซึมลอนมันจะอยู่ได้นานนะคะจับลอนตัวนี้ใส่แล้วก็เกาะแปรงมันจะไดได้ง่าย เดี๋ยว วันนี้จะใช้เบอร์16นะคะ เบอร์16จะทำให้ลอนแน่น วันนี้พี่เล็กจะใช้เบอร์16ไดสะบัดออกนะคะ ให้เราเอาแปรงไว้ข้างบนเส้นผมนะบนเส้นผม ลูดให้สุดเลยนะ เหมือนคลิปที่แล้วเลยที่ไดเข้าอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นไดเข้าหรือไดออกเราต้องลูดให้สุดนะคะ ลูดให้สุด พอสุดแล้วหมุนให้แน่น หมุนให้แน่นจี้นะคะ จี้1 2 3 4 5งงไหม หมุนให้แน่นแล้วก็จี้ตรงนี้ค่ะ จี้จี้แต่อย่าจี้ชิดเดี๋ยวผมไหม้จี้ประมาณนี้พอ จี้1 2 3 4 5แล้วก็มานี่ นับในใจ1 2 3 4 5แล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนจี้จี้มาแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดู ลูดให้สุด พอบัดเข้า หมุน กาจี้ จี้ ปึ๊บ ลูดให้สุด หมุน จี้ กา หมุน จี้หลังทางหน้า หมุนจี้หลัง ถือไว้ ถ้ามีลูกค้ามีลูกผมช้อนลูกผมให้หมดเก็บให้สะอาดนะคะให้ท้องผมเรียบ เนี่ยเห็นไหมเก็บมาให้หมดเห็นไหมเริ่มเป็นรอนแล้วเห็นไหม ถ้าเราไดไม่เก่งจับรอนอ่ะใส่จับรอนมันจะช่วยได้เร็วแล้วก็รอนอยู่นานใกล้ได้แล้วรูดที่สุดอีก รูดที่สุดพัน นี่นะคะ นี่หนูมาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ เวลา ลูดต้องลูดให้สุดนะคะดูใกล้ๆได้เลยนะ ซูมให้ดูลูดให้สุดลูดให้สุดตวัดขึ้นนะคะตวัดขึ้น นี่ นี่ อย่างนี้นะคะนี่ ถือไว้ พอใกล้ได้แล้วก็จับดึงตึงๆอีกรอบนึง ลูดให้สุดนะคะ เนี่ยค่ะลูกผมก็ช้อนขึ้นให้หมดให้มันสะอาดนะให้มันเรียบร้อยมันจะได้ไม่เกาะกันพันกันนะ นี่แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ หมุนเช็คดูเช็ค พอได้ลอนแล้วใช่ไหมคะให้เราสลับลมเย็นนะคะพอได้ลอนที่ต้องการแล้วสลับลมเย็นสลับลมเย็นเอ้ยลมเย็นพูดลิ้นพันกันแล้วนะ สลับลมเย็นแล้วก็จี้ลอนมันจะได้อยู่แน่นนะ มาสลับลมเย็นเลยค่ะ สลับแล้วเนาะพอสลับลมเย็นแล้วก็ให้จี้รอบสุดท้ายนะคะจี้รอบสุดท้าย จี้เก็บลอนล็อกลอนนะคะเอาลมเย็นสลับรอบสุดท้าย มันจะทำให้ลอนอยู่ตรง แล้วก็นานพอลมเย็นสลับเก็บ เลิกได้แล้ว ปล่อยเลย ปล่อยเลยค่ะ ปึ๊บเห็นไหมคะประมาณนี้ อันนี้คือลอนสะบัดออกนะคะ ก็จะได้ลอนแน่นๆแบบนี้เลย ลองทำกันดูนะคะโอเคค่ะ